ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมื่อเช้านี้เรา ฟังธรรมแล้วก็ ท่านสมณะบอกว่าบ้านน้องๆผู้หญิงเนี่ย รกมาก เราก็เลยว่าวันนี้ เราจะไปตรวจบ้านสาวๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะเราสัญญากันว่า 10 โมงเราจะไปตรวจบ้านผู้หญิง 10 โมงเราจะไปดูบ้านผู้หญิงว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คิดว่าเขาน่าจะ เป็นอย่างคำร่ำลือหรือเปล่าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านสาวๆนะคะว่าสะอาดหรือยังโอ้ อันดับแรกที่เราเห็นก็คือรองเท้าก็ได้อยู่นะ เขาก็วางแบบนี้โอ้แฉะนิดนึงนะคะบ้านเธอน่ะ ด้านหน้าผ่านนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังไหนของใครตรงไหนบ้าง มีคนกำลังพับชุดชั้นในอยู่นะคะ มรสุมลงของใครกรุณาแสดงตัวตนด้วยค่ะตรงนี้
ของหนูเองค่ะ
แล้วเธอจะทำตอนไหน
เอาเจ๊ทำเสร็จแล้วเนี่ยครับ
อันนี้เขาคือที่จัดใช่ไหม ในของหนู
พี่เก็บของไปกรุงเทพ
เอาในใครพร้อมที่ให้ตรวจฉันไม่ได้ดูว่าเก็บของเก็บของก็เก็บของ
หนูแค่นี้แหละ
ไหน โอเค
ขอบคุณครับ
ดูนางพับเสื้อผ้านะคะ
ดูพี่หยิบดู
มี
นี่มีน้ำหนักเลยค่ะ
ไหน ไหนของเธอ
ของหนูเนี่ย
โอเค เดี๋ยวดูก่อนมีฝุ่นไหม ไหนของเธอ ด้านในไม่ได้หมักไว้นะ
ไม่มีค่ะอุ้ย
ด้านนี้ล่ะอันนี้ของล่าเดี๋ยวปรากฏหน้าตาหน่อยสิของเธอโอ้มีคนกำลังรีบเก็บก็มีนะคะวันนี้เราย่องบ้านย่องเข้าบ้าน <laughs> เนยมุมเธอมุมไหน ทำไมมีแต่เครื่องสำอางเต็มไปหมด ฮะ คนขี้หายมันจะต้องมีเครื่องสำอางสิแหละเนาะ เอาเก็บเดี๋ยวจะมาดูใหม่นะคะก็ได้อยู่นะเดี๋ยวไปดูข้างบนเฮ้ย what is this อย่างนี้
ไอ้ทางไหนมากิน
เอาไปล่ะงั้น <laughs> เฮ้ยด้านนี้คืออะไรด้านนี้คืออะไร ด้านนี้คืออะไร ห้องซักนะคะแล้วก็ห้อง ห้องน้ำขัดหรือยัง
ห้องน้ำน้องไปเรียนก่อนค่ะยังทำไม่เสร็จ
น้องก็ยังไม่มีใครมานะ
ตอนเย็นน้องจะขัด
โอ้ยขึ้นมา
อย่าเพิ่งขึ้นมาอะไรฉันนัดกี่โมงฉันนัด10 โมงตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว10:30แล้วโอ้โห
บอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา
ไหนดูสิเอ้า ฉันก็ตรวจใครพร้อมก่อนใครไม่พร้อมก็จะดูดิ ให้เวลา10 โมงเพิ่งมาลื้อมาเก็บมาจัดอะไรนี่
ไม่น้องจะกินข้าวเสร็จอะไรไง
ห้องน้ำอยู่
อ๋อไหนไหนใครพร้อม
เนี่ยพี่โก้
คนไหนที่โชว์ได้
อย่าเพิ่งพี่โก้ โอ้ยพี่โก้มันเละ
<laughs> คนที่เขาดูดีมันก็ดูดีนะ
หนูก็ดูดีไงของหนูดูดีอยู่แล้วอ่ะ
ถูหรือยังบ้านนี่
ถูแล้วค่ะ
ไหนหลวงพ่อมาดูแล้วก็ตกใจตรงไหน หลวงพ่อไม่ได้เข้ามาใช่ไหม อันนี้จะไหนไหนของใครนี่ ของใคร
ของหนูค่ะ
อันนี้ของหนูใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
คนขี้เหร่จะมีเครื่องสำอางเยอะเป็นปกติ
ไม่ใช่ของหนูของใคร
<laughs> อันนี้ของใคร
ของหนูค่ะ
ของหนูใช่ไหมเรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ไหนดูขอดูกล่องหน่อยสิเปิดกล่องให้ดูหน่อย
กล่องไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ผ้าอนามัย
ใช่มีแต่ผ้า
<laughs> มาให้อยากดูว่าพับเสื้อผ้าเป็นไหม ของใครเอามาแล้ว ว่าไง ไหนของเธอมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
เราก็พับเป็นอยู่นะแสดงว่าหลวงตาก็อาจจะมาดูช่วงมรสุมลงของเธออยู่ตรงไหน มาดูสิ
ไม่เอา
ไอประทานโทษนะคะเต่าเน่าของใครนี่ ยี่เต่าเน่าของใครซักบ้างนะคะน้ำลายเหงยใส่ ไหนของเธอตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้หนูจัดแล้วใช่ไหมลูก หวีกรุณาไปขัดด้วยนะคะดีสุดแล้วใช่ไหมนี่
อายุไม่ขันนี้เอาเหรอ
หาไม่ฉันถามเธอจะไม่ได้ถามคนอื่นอันนี้จัดแล้วใช่ไหมลูกบ้านไม่ได้เรียกว่าจัดนะคะบ้านเรียกว่า ประมาณว่าโยกไว้นะคะ <laughs> สองคนนี้ไม่ผ่าน <laughs> ไหนคนไหนต่อไปไหนของหนูอยู่ไหน
อะไรของหนูยังไม่ อยู่นี่
ป้าดคนงามมึงที่หละไหน โหมีอ่านหนังสือหัวใจทองในใจเธอใครอ่านเล่มนี้
อันมันติดมาหมอได้เอามาเนี่ย
หรออ่ะ อ้าวไหนดูดิ ดูความเน่าของนางสิ
อะไร
โอเคผ้าห่มซักบ้างไหม
จากแล้ว
โอเคไหน มาดูของคน
พี่โก้ของหนูผ่านยังเนี่ย
โอเค เฮ้ยอันนี้มุมนี้มันไม่โอเคนะมีไม้แขวนอย่างเงี้ยน่ะ ของใครไปจัดเรียงให้มันงามๆหน่อย เฮ้ยใครนี่ ของใคร
อันนี้ของหนู
ไม่ลุงนี้ของใคร เธอเขาเรียกว่าจัดแล้วนั่นท่านผู้ชมอันนี้ก็คือจัดแล้วใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าจัดใช่ไหม เธอมาจัดแล้ว ไม่มานี่อยู่มานี่ เวลาเธอกวาดทำความสะอาดเธอก็จะมันก็ฝุ่นไงมันต้องหาที่ไว้สูงๆหน่อยไงตรงนี้น่ะ ของเธอหมดใช่ไหม
ไม่แค่ใต้โต๊ะ อันนี้ของหนู
เออโอเคสะอาดไหม
จ้าค่ะ
ไหนดูในกล่องที่มีอะไร
มีแค่ผ้าห่มมานี่
อ๋อเพชรห้าห่มโอเค ไหนเธอหมวย รูปดาราเป็นใครทำไมเอามาติด
ไม่ค่ะของรุ่นพี่ที่แล้วไม่รู้
เหรอ
ของหนูเอง
เออไหนโอเค
โอเคค่ะ
โอเคไหมของเธอปกติเป็นอย่างนี้ไหมวางให้มันเรียบร้อยอย่างนี้ไหมปกติ โอเคเดี๋ยวมาดูฟากนี้บ้าง ไหนมาดูฟากนี้บ้างไหนเป็นยังไง อันนี้จัดแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะค่ะอันนี้คือถุงขยะ
อ๋อถุงขยะเอาไว้บนหัวนอนเลยเหรอลูก
ค่ะ
<laughs> บ้านนี้เขาเอาถุงขยะไว้ในหัวนอนตอนกลางคืนเขาก็จะกราบ3 ครั้ง แล้วเขาก็จะนอนนะคะ อันนี้กรุณาเคลียร์หน่อยนะลูกนี่ของใคร
ของแอร์ค่ะ
แอร์อยู่ไหน
แอร์ไปแล้ว
บอกให้จัดตรงนี้ด้วยของคนอื่นพอได้เฮ้ยหัวมุมของใคร
ของน้อยหนาตุ๊กตานะ
เธอขายเครื่องสำอางหรือไงน้อยหนาตุ๊กตา
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
บอกน้องด้วย ตรงนี้ให้ทำความสะอาดใหม่นี่ขยะก็มาไว้กาบอีกแล้วกาบขยะทุกคืนเนาะ เดี๋ยวฉันจะเอาลงช่อง YouTube ให้พวกนี้อับอาย ไหนคะมุมเธอโอเคได้ค่ะลูกไหนดูก่อนมีฝุ่นเธอนอนดมฝุ่นนะตรงนี้น่ะเธอต้องกวาดดีๆของใคร ไม่เอาผ้าชุบน้ำก็ได้แล้วก็มาเช็ดเช็ดไม่งั้นเธอก็จะนอนโอ้นอนกอดแล้วก็ผ้าห่มที่เธอซักสะอาดเธอก็จะอายากย้าย เธอบูชาอยากย้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอมาดูนี่นี่มีอยากย้ายด้วยปอ เอาออกด้วย ใคร โอ้ของพี่ตองซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีงามมากๆหาที่ติแทบจะไม่ได้นะคะ ตองแต่ฉันก็ต้องหาที่ตินั่นแหละ โอเคเปิดกล่องดูสิ แทนที่โอ้กล่องนี้เธอก็อาจจะก็ประมาณนึงนั่นแหละกล่องมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาก็คงจะเก็บโน่นนั่นนี่หรือว่ารูปผู้สาวผู้บ่าวไว้ อะไร อันนี้ไ
ของน้องค่ะของน้องค่ะหนูตัดแค่นี้ค่ะ
ม่บอกน้องด้วยไงแบบ
นี่น้องอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ
มา
สามคนค่ะสาม
ไม่อยู่ วันนี้เธอไม่ใช่อะไรหรอกเวลาเขากวาดบ้านไงเธอไม่อยู่เขาก็จะกวาดมาซ่อนไว้ตรงนี้กวาดมาซ่อนไว้ตรงนี้ตอนเย็นเธอก็จะเอามาห่มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเธอก็เป็นภูมิแพ้แล้วเธอให้หน้าตาไม่สดใสอย่างนี้ ตุ๊กตาเน่ากรุณาซักด้วยนะคะ
กระตาเพิ่งซื้อค่ะ
บรอไหนดูซิมันเน่าจริงไหม
พี่ลองดมดูสิ
เอ เอาตรงไหนของใครอีก เฮ้ยเธอเวลาเธอนอนเธอเอาหัวไปทางไหนมีรองเท้าตรงนั้นอ่ะ
นอนตรงนี้ค่ะ
ฮะ
น้องนอนตรงนี้ค่ะน้องไม่นอนตรงนี้ค่ะ
หันหัวไปทางไหนทีนี้
น้องหันหัวไปทางนู้นค่ะหันหัวไปทางนู้นค่ะ
หันหัวไปทางนี้ค่ะรองเท้าปูฉาค่ะ
แอนฉันเห็นเธอแล้วเธอจะวิ่งไปไหน
จะวิ่งมาเอากระเป๋าเรียน
อ้าวไหนของหนูน้อง อ้าว
น้องใหม่หรอน้องยังไม่พอ
หนูคะตรงนี้พรุ่งนี้จะต้องงามงดงามกว่านี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บภาพทุกอย่างไว้นะคะทุกคน แล้วพรุ่งนี้เราจะเห็นว่ามันจะงามมากนะคะเฮ้ย เธอไม่ทันแล้วแหละ เธอจะมาจัดอะไรตอนนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ 10:30 จะมาดูใหม่นะคะดูหน้าดูสมหน้าพวกนี้ไว้นะคะ พรุ่งนี้เอาให้เนี้ยบกว่านี้
พรุ่งนี้หนูไม่อยู่นะคะ
เอาใครอยู่ทำให้เนี้ยบทีนี้เวลาเธอจะเดินทางเธอจะเอาอะไรคลุมผ้าของเธอไว้ไหม
หนูเอาถุงนอนคลุมไว้ค่ะ
ต้องคลุมไว้นะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูใหม่บ่ายๆนะคะเด็กๆทุกคนโชคดีกับช่องไปกับโก้นะวันนี้ <laughs> ดูโฉมหน้าของเขาแล้วก็บ้านของเขานะคะ เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ ลง YouTube อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมติดตามความรกของเรานะคะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ก็อยู่นี้ตอนนี้ประมาณ กี่ล้านนะอ๋อ10 คนน่ะไม่ถึงล้านหรอก ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เมื่อเช้านี้เรา ฟังธรรมแล้วก็ ท่านสมณะบอกว่าบ้านน้องๆผู้หญิงเนี่ย รกมาก เราก็เลยว่าวันนี้ เราจะไปตรวจบ้านสาวๆนะคะ ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะเราสัญญากันว่า 10 โมงเราจะไปตรวจบ้านผู้หญิง 10 โมงเราจะไปดูบ้านผู้หญิงว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ คิดว่าเขาน่าจะ เป็นอย่างคำร่ำลือหรือเปล่าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านสาวๆนะคะ ว่าสะอาดหรือยัง โอ้ อันดับแรกที่เราเห็นก็คือรองเท้าก็ได้อยู่นะ เขาก็วางแบบนี้โอ้ยแฉะนิดนึงนะคะ บ้านเธอน่ะ ด้านหน้าผ่านนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังไหนของใครตรงไหนบ้าง มีคนกำลังพับชุดชั้นในอยู่นะคะ
นี่ก็หนูพูดเล่น
มรสุมลงของใครกรุณาแสดงตัวตนด้วยค่ะตรงนี้
ของหนูเองค่ะ
แล้วเธอจะทำตอนไหน
เอาเจ๊ก็ทำเสร็จแล้วเนี่ยพับว่าจะไปมื้ออื่นนะ
กำลังจานอยู่ เจ๊ไล่สดอีหยังแล้วนี่
อันนี้เขาคือที่จัดใช่ไหม
ก็ไปห้องหนูเด้อ
ในของหนู
ไม่อันนี้พี่เก็บของไปกรุงเทพ
เอาในใครพร้อมที่ให้ตรวจฉันไม่ได้ดูว่าเก็บของเก็บของก็เก็บของ
นี่ของหนูแค่นี้แหละ
ไหนโอเค
ขอบคุณครับ
นี่แหละ
ดูนางพับเสื้อผ้านะคะ
ไม่เดี๋ยวให้ตัด
ดูพี่หยิบดู
มีคนดูว่าถามจริง
มี
นี่มีน้ำหนักเลยค่ะ
ไหน ไหนของเธอ
ไม่ของหนูเนี่ย
โอเค
ยามาเบอร์ของฉันเด้อ
เดี๋ยวดูก่อนมีฝุ่นไหม ไหนของเธอ ด้านในไม่ได้หมักไว้นะ
ไม่มีค่ะ อุ้ยนะ
ด้านนี้ล่ะอันนี้ของล่าไหนปรากฏหน้าตาหน่อยสิของเธอโอ้มีคนกำลังรีบเก็บก็มีนะคะวันนี้เราย่องบ้านย่องเข้าบ้าน <laughs> เนยมุมเธอมุมไหน ทำไมมีแต่เครื่องสำอางเต็มไปหมด ฮะ คนขี้หายมันจะต้องมีเครื่องสำอางสิแหละเนาะ
อ๋อ
เอาเก็บเดี๋ยวจะมาดูใหม่นะคะก็ได้อยู่นะเดี๋ยวไปดูข้างบนเฮ้ย what is this อย่างนี้
ไอ้ทางไหนมากิน
เอาไปล่ะงั้น <laughs>
ไปอย่างเร็ว
เฮ้ยด้านนี้คืออะไรด้านนี้คืออะไร ด้านนี้คืออะไร ห้องซักนะคะแล้วก็ห้อง ห้องน้ำขัดหรือยัง
ห้องน้ำน้องไปเย็นก่อนค่ะยังขัดไม่เสร็จ
น้องก็ยังไม่มีใครมานะ
ตอนเย็นน้องจะขัดอีกรอบ
โอ้ยพุ่งขึ้นมา
อย่าเพิ่งขึ้นมาอะไรฉันนัดกี่โมงฉันนัด10 โมงตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้ว10:30แล้วโอ้โห
บอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมา
ไหนดูสิเอ้า ฉันก็ตรวจใครพร้อมก่อนใครไม่พร้อมก็จะดูดิ ให้เวลา10 โมงเพิ่งมาลื้อมาเก็บมาจัดอะไรนี่
ไม่น้องกินข้าวเสร็จอะไรไง
อ๋อไหนไหนใครพร้อม
เนี่ยพี่โก้
คนไหนที่โชว์ได้
อย่าเพิ่งพี่โก้ พี่โก้ไปเลย
<laughs> คนที่เขาดูดีมันก็ดูดีนะ
หนูก็ดูดีไงของหนูดูดีอยู่แล้ว
ถูหรือยังบ้านนี่
ถูแล้วค่ะ
ไหนหลวงพ่อมาดูแล้วก็ตกใจตรงไหน หลวงพ่อไม่ได้เข้ามาใช่ไหม อันนี้จะไหนไหนของใครดิ ของใคร
ของหนูค่ะ
อันนี้ของหนูใช่ไหมโอเค คนขี้เหร่จะมีเครื่องสำอางเยอะเป็นปกติ
ไม่ใช่ของหนูของใคร
<laughs> อันนี้ของใคร ของหนูใช่ไหมเรียบร้อยไหมลูก
เรียบร้อยค่ะ
ไหนดูขอดูกล่องหน่อยสิเปิดกล่องให้ดูหน่อย
กล่องไม่มีอะไรเลยค่ะมีแต่ผ้าอนามัย
ไม่อยากดูว่าพับเสื้อผ้าเป็นไหม ของใครเอามาแล้ว ว่าไง ไหนของเธอมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไร
ก็พับเป็นอยู่นะแสดงว่าหลวงตาก็อาจจะมาดูช่วงมรสุมลงของเธออยู่ตรงไหน มาดูสิ ไอประธานโทษนะคะเต่าเน่าของใครนี่ ยี่เต่าเน่าของใครซักบ้างนะคะน้ำลายเหงยใส่ ไหนของเธอตรงไหน
ตรงนี้แหละ
ตรงนี้หนูจัดแล้วใช่ไหมลูก หวีกรุณาไปขัดด้วยนะคะดีสุดแล้วใช่ไหมนี่
อายุไม่ทันนี้เหรอ
หาไม่ฉันถามเธอฉันไม่ได้ถามคนอื่นอันนี้จัดแล้วใช่ไหมลูกบ้านไม่ได้เรียกว่าจัดนะคะบ้านเรียกว่า ประมาณว่าโยไว้นะคะ <laughs> สองคนนี้ไม่ผ่าน <laughs> ไหนคนไหนต่อไปไหนของหนูอยู่ไหน
อะไรของหนูยังไม่ อยู่นี่
ป้าดคนงามมึงที่หละไหน โหมีอ่านหนังสือหัวใจทองในใจเธอใครอ่านเล่มนี้
อันมันติดมาบอกได้เอามานี่
หรออ่ะ เอาไหนดูดิ ดูความเน่าของนางสิ
อะไร
โอเคผ้าห่มซักบ้างไหม
จากแล้ว
เออโอเคไหน มาดูของคน
พี่โก้ของหนูผ่านยังเนี่ย
โอเค เฮ้ยอันนี้มุมนี้มันไม่โอเคนะมีไม้แขวนอย่างเงี้ยน่ะ ของใครไปจัดเรียงให้มันงามๆหน่อย เฮ้ยใครนี่ ของใคร
อันนี้ของหนู
ไม่ลุงนี้ของใคร เธอเขาเรียกว่าจัดแล้วนั่นท่านผู้ชมอันนี้ก็คือจัดแล้วใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าจัดใช่ไหม เธอมาจัดแล้ว ไม่มานี่อยู่มานี่ เวลาเธอกวาดทำความสะอาดเธอก็จะมันก็ฝุ่นไงมันต้องหาที่ไว้สูงๆหน่อยไงตรงนี้น่ะ ของเธอหมดใช่ไหม
มั่ว
ไม่แค่ใต้โต๊ะของ
อันนี้ของหนู
เออโอเคสะอาดไหม
มาค่ะ
ไหนดูในกล่องที่มีอะไร
มีแค่ผ้าห่มมานี่
อ๋อเพชรห้าห่มโอเค ไหนเธอหมวย รูปดาราเป็นใครทำไมเอามาติด
ไม่ค่ะของรุ่นพี่ที่แล้วไม่รู้
เหรอ เออไหนโอเค
โอเคค่ะ
โอเคไหมของเธอปกติเป็นอย่างนี้ไหมวางให้มันเรียบร้อยอย่างนี้ไหมปกติ โอเคเดี๋ยวมาดูฟากนี้บ้าง ไหนมาดูฟากนี้บ้างไหนเป็นยังไง อันนี้จัดแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะค่ะอันนี้คือถุงขยะ
อ๋อถุงขยะเอาไว้บนหัวนอนเลยเหรอลูก
ค่ะ
<laughs> บ้านนี้เขาเอาถุงขยะไว้ในหัวนอนตอนกลางคืนเขาก็จะกราบ3 ครั้ง แล้วเขาก็จะนอนนะคะ อันนี้กรุณาเคลียร์หน่อยนะลูกนี่ของใคร
ของแอร์ค่ะ
แอร์อยู่ไหน
แอร์ไปแล้ว
บอกให้จัดตรงนี้ด้วยของคนอื่นพอได้เฮ้ยหัวมุมของใคร
ของตัวหนาตุ๊กตานะ
เธอขายเครื่องสำอางหรือไงน้อยหนาตุ๊กตา
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
บอกน้องด้วย ตรงนี้ให้ทำความสะอาดใหม่นี่ขยะก็มาไว้กาบอีกแล้วกาบขยะทุกคืนเนาะ เดี๋ยวฉันจะเอาลงช่อง YouTube ให้พวกนี้อับอาย ไหนคะมุมเธอโอเคได้ค่ะลูกไหนดูก่อนมีฝุ่นเธอนอนดมฝุ่นนะตรงนี้น่ะเธอต้องกวาดดีๆของใคร ไม่เอาผ้าชุบน้ำก็ได้แล้วก็มาเช็ดไม่งั้นเธอก็จะนอนโอ้นอนกอดแล้วก็ผ้าห่มที่เธอซักสะอาดเธอก็จะอายอยากย้าย เธอบูชาอยากย้ายตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอมาดูนี่นี่มีอยากย้ายด้วยปอ เอาออกด้วย ใคร โอ้ของพี่ตองซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีงามมากๆหาที่ติแทบจะไม่ได้นะคะ ตองแต่ฉันก็ต้องหาที่ตินั่นแหละ โอเคเปิดกล่องดูสิ แทนที่โอ้กล่องนี้เธอก็อาจจะก็ประมาณนึงนั่นแหละกล่องมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเขาเขาก็คงจะเก็บโน่นนั่นนี่หรือว่ารูปผู้สาวผู้บ่าวไว้ อะไร อันนี้
ของน้องค่ะของน้องค่ะหนูตัดแค่นี้ค่ะ
ไม่บอกน้องด้วยไงแบบ
นี่น้องอยู่นี่ค่ะนี่ค่ะ
มา
3 คนค่ะ3
ไม่อยู่ อันนี้เธอไม่ใช่อะไรหรอกเวลาเขากวาดบ้านไงเธอไม่อยู่เขาก็จะกวาดมาซ่อนไว้ตรงนี้กวาดมาซ่อนไว้ตรงนี้ตอนเย็นเธอก็จะเอามาห่มอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเธอก็เป็นภูมิแพ้แล้วเธอให้หน้าตาไม่สดใสอย่างนี้ ตุ๊กตาเน่ากรุณาซักด้วยนะคะ
ก็ตาเพิ่งซื้อค่ะ
บรอไหนดูซิมันเน่าจริงไหม
พี่ลองดมดูสิ
เอาตรงไหนของใครอีก เฮ้ยเธอเวลาเธอนอนเธอเอาหัวไปทางไหนมีรองเท้าตรงนั้นอ่ะ
นอนตรงนี้ค่ะ
ฮะ
น้องนอนตรงนี้ค่ะน้องไม่ได้นอนตรงนี้ค่ะ
หันหัวไปทางไหนทีนี้
น้องหันหัวไปทางนู้นค่ะ
ตรงนี้ค่ะรองเท้าปูชาค่ะ
เอาไปทางนู้นค่ะ
แอนฉันเห็นเธอแล้วเธอจะวิ่งไปไหน
จะวิ่งมาเอากระเป๋าเรียน
อ้าวไหนของหนูน้อง อ้าว
น้องใหม่หรอน้องยังไม่พอ
หนูคะตรงนี้พรุ่งนี้จะต้องงามงดงามกว่านี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บภาพทุกอย่างไว้นะคะทุกคน แล้วพรุ่งนี้เราจะเห็นว่ามันจะงามมากนะคะเฮ้ย <laughs> เธอไม่ทันแล้วแหละถ้าจะมาจัดอะไรตอนนี้ไม่ทันพรุ่งนี้ 10:30 จะมาดูใหม่นะคะดูหน้าดูสมหน้าพวกนี้ไว้นะคะ พรุ่งนี้เอาให้เนี้ยบกว่านี้
พรุ่งนี้หนูไม่อยู่นะคะ
เอาใครอยู่ทำให้เนี้ยบทีนี้เวลาเธอจะเดินทางเธอจะเอาอะไรคลุมผ้าของเธอไว้ไหม
หนู ผมนอนคุมไว้ค่ะ
ต้องคุมไว้นะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูใหม่บ่ายๆนะคะเด็กๆทุกคนโชคดีกับช่องไปกับโก้นะวันนี้ <laughs> ดูโฉมหน้าของเขาแล้วก็บ้านของเขานะคะ เดี๋ยวจะส่งคลิปนี้ ลง YouTube อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมติดตามความรกของเรานะคะ
บ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
ก็อยู่นี้ตอนนี้ประมาณ กี่ล้านนะอ๋อ10 คนน่ะไม่ถึงล้านหรอก